อ๋อ และแล้วเราก็มาถึงอะไรครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ไหนแล้ว
Go Wholesale
go wholesale เปิดวันแรกวันนี้นะครับ ที่ hatyai
เปิดใหม่
ตรงข้ามมออ่ะไปเดินไปเลยทุกคน อ่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันคะลูก
ไม่รู้เหมือนกันเห็นเขาเปิดใหม่แล้วใหญ่มาก
เปิดใหม่ใหญ่มากไหนป้ายอยู่ไหนป้ายอยู่ไหนชี้ป้ายก่อนเร็ว
ที่จอดรถ ป้ายอยู่ตรงนู้น
นู่อะไรแดงๆเขียนคำว่าอะไร
โก
โกโกวาหรือเปล่าลูก
โกไม่ใช่
go wholesale ไหนดูป้ายสิมาดูป้ายเลยเมื่อกี้ยังไม่เห็นป้ายเลย นู่โกตัวใหญ่เลยสีแดงเลยนะ
ใช่
โอ้คนเต็มไปหมดเลยวันนี้เปิดวันแรกนะคนเพียบ โอ้ยรถเต็มไปหมดไม่มีที่จอดรถเลย อุ้ยเกือบไม่ได้ที่จอดโอ้โหทางนู้นก็รถเข้ามาเลยเต็มไปหมดเลย
เยอะมาก
เยอะมากเลยโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน วันนี้เรามาที่ไหนกันคะลูกฮะ
มาที่ GO WHOLESALE เขาเพิ่งเปิดไป
เพิ่งเปิดใหม่เหรอ
ใช่
ไหนป้ายมีป้ายไหม
ใหญ่
ไหนดูซิ โอ้โหป้ายเบอร์เริ่มเลยสีแดง go wholesale ใช่ไหม
เข้าไปเร็วเราไปลองเข้าไปดูกัน
โอเคอ่ะ เข้าไปดูดีกว่าไปเข้าไปดูข้างใน ไปเลย อ่ะเจ๊ไปด้วย นอกมันร้อนข้างในหนาวใช่ไหม รอรถเข็นก่อนนะคะ
หลายอย่าง
โอ้คิวยาวเลย
มีหลายรายการหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ มีข้าวสารหนึ่งแถมหนึ่ง
รถเข็นไม่พอตอนนี้รถเข็นไม่พอนะ
ข้างในก็จะมีขนมนะคะเจ้าสัว
แต่ว่าไม่รู้ วันนี้น้องไอเดียพามาที่ไหนกันเนี่ย
Go Wholesale
โอ้เซลล์ใหญ่โตมากเลย
แผนกอะไรคะตอนนี้อยู่ที่แผนกอะไรคะ
ตอนนี้อยู่ที่แผนกอะไรอ่ะ
ของแช่แข็ง ซีฟู้ดนู่ซีฟู้ด ปลาทะเล
รอสักครู่นะคะ น้องๆไปเอาให้อยู่ค่ะ ต้องขอ
โอ้ หนาวใช่ไหม นี่ขนาดว่าคนเยอะอันเนี้ยนะยังหนาวเลย หนาวมาก โอ้ คนเยอะมาก โอ้
บ้านนั้น
อะไรคะลูก อะไรนะ
อันนั้นท่อแอร์เหรอ
ท่อแอร์อยู่ข้างบน
มันใหญ่จังอ่ะ
ใหญ่มาก จะได้เปิดแอร์ให้เย็นๆไง โอ้ โอ้ นั่งสบายเลย ไปเลย ระวังขาด้วยลูก เออ ไป โอ้ เอเชีย คนเยอะมากเลยวันนี้ โอ้ เต็มไปหมดเลย เออ เอาอะไรกันอีกแล้วสองคนนี้
เอาลิ้นจี่
มองไม่เห็น
ลิ้นจี่อ่ะนั้น โอเค อ่ะ ไป พอแล้ว กิน ไปดูอย่างอื่นต่อ ไป ไปวนทางนู้นเลย กินอะไรกัน อ๋อ น้ำส้ม
แจ็คได้ที่รองแก้วหนึ่งอัน
ซื้ออะไรคะ
มีคนจะของทุกอย่างที่รีเมท
น้ำส้มใช่ไหม ชื่นใจไหมลูก ชื่นใจเนาะ นู่นตรงนู้นมีปลาด้วยไปดูปลาอาหารทะเลกัน เอารถไปด้วยนะ พี่เดียพาไปดูปลาหน่อยเร็ว
ไม่ใช่
โอ้ คนเยอะมากเลยวันนี้วันแรก โอ้ พี่เดียเห็นสตรอเบอรี่ <laughs> สตรอเบอรี่หรืออะไรก็ไม่รู้นะ
บายบาย
นู่ยังไม่ได้ปั่นเลยสตรอเบอรี่ อ๋อ เสร็จแล้วเหรอ ไหนลองชิมให้ดูซิว่าคือแกงอะไรเผ็ดไหม น่าจะไม่เผ็ดนะ ตักดีๆนะเดี๋ยวหกอดกิน อ่า เออน่ากินอ่ะหอมจังเลย อ่า เป็นไงมั้ง
มันไม่ใส่ว่าเนี่ย
หอมนะหอมอร่อยเจ๊เจ๊เป็นไงมั้ง อร่อย เจ๊บอกว่าอร่อยทุกอย่าง อร่อยทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ มันใช่ไหม โอ้มันมีมันฝรั่งอะไรด้วยป่ะ
ไม่รู้
ใช่ไหมอืม โอ้สีสวยน่ากินมากเลยค่ะ อืม เออเจ๊บอกว่า อร่อย เหมือนอะไรเหมือน พะแนงอ๋อเหมือนพะแนงใช่ไหม
รู้จักพะแนงด้วยเหรอ
โอเค อ่ะไปตรงอื่นต่อค่ะ นี่แผนกไข่ไก่
เราสามารถแบบ
โอ้ราคาพิเศษทั้งนั้นเลย
เอาความเข้มตามที่ต้องการได้เลยครับถ้าเกิดเข้มมากก็สามารถ
อืม
ปล่อยให้มันเดือดให้มันแบบน้ำตาลมันคาราเมลมากขึ้นกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่ารสชาติก็จะ
คุณแม่จะเหมายก
เสร็จปุ๊บเนี่ย
จะเหมาหมดเลยเหรอ
ผมก็จะใส่ตัว มาการีนตามแทนนะตอนนี้ผมปิดไฟเรียบร้อยแล้ว
อ่า ซื้อไข่ไก่ไปด้วย
ครับ
โอเค
ยังอยู่ที่ขั้นตอนของการทำคาราเมลนะคะ
ราคาพิเศษตอนนี้
จะบอกว่าวันนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ
โอ้
หลายๆคนเดี๋ยวขอพูดวิธีทำแป๊บนึงนะครับตอนนี้เราก็ใส่ทุกอย่างรวมกันนะครับก็คือมีตัว mixed berry ที่ปั่นแล้วนะครับเป็น
ไข่ไก่เหรอลูก
puree นะครับแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ
ไข่นกกระทา โอ้เยอะเลย
ใส่ตัว
อืม
มาการีนนะครับลงไปน้ำพริกเหมือนมะขามกรอบนะครับมะขามกรอบ ซึ่งจริงๆเนี่ยตัว มะขามกรอบเนี่ย มันมาคำว่ากรอบเนี่ยมันมาจากคำว่ากรอบกรอบนะครับก็คือเอาตัว เพาะ เพาะของมันมาให้เรา
รอเด็ก มีข้าวสารเนาะข้าวสารเต็มเลย มาต่อแถวกินอะไรคะลูก อันนี้เป็นซุ้มอะไรเอ่ย สปาเกตตี้โอ้กำลังผัดอยู่เลยนู่น กำลังผัดเส้นอยู่เลยหอมฉุยแล้ว เออ และนี่อะไรลูก ซอสข้าวกับซอสเหรอ ซอสมะเขือเทศหรือเปล่า ซอสมะเขือเทศใช่ไหม
ทำมาก่อนแม่
แล้วมีไข่ไม่มีไข่เจียวเหรอ เออ เดี๋ยวรอคิวก่อน อร่อยมากเหรอลูก
อร่อย
อร่อยนะโอเคหวานหวาน เออกินซุปเห็ด วันนี้มีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลยเจ๊บอกใช่ไหม เออเห็นไหมพี่เดียกินอย่างเดียวเลย เออ อ่ะไปเราไปกันต่อ อุ้ย อ่า เสิร์ฟกาแฟเหรอ
กาแฟปังกาแฟ
โอ้กาแฟ อืม
นะกินรวมกันอร่อยมาก
เออกินอะไรลูก โอ้มะม่วงสวยๆงั้นเลยอันนี้เขียวอันนี้เหลืองเลย เออ
วันนี้ไม่ใช่ที่ช้าเพราะว่ามาซื้อของหลอกกินอยู่
เออ มากินอย่างเดียวเลย โอ้กล้วยหอมก็มี กล้วยใหญ่เลยอันนี้ของชอบเจ๊ๆเนี่ยของชอบ โอ้ โอ้กล้วยหอม กล้วยหอมน่ากินงั้นเลย นี่ของชอบของเจ๊เจ๊ เฮ้ยน่ากินงั้นเลย โอ้ หอมเลย อุ้ย สวยมาก อ่ะระวังด้วยลูก
ไปช่างไหนวะ
ส้ม ส้มเป็นสีส้มเลยลูก
ใช่แล้วมันสีเขียวแล้วก็เหลืองส้มๆเขียวๆ
ทางนั้นสีเขียว
เรียกว่าส้มเลย
เออกินดีๆนะระวังหกเจ๊ฝากหน่อยลูก
อืม
เออ ได้แตงโมแล้ว โอ้ เนี่ย เฮ้ย โอ้นี่
มีจุดแรกของแถมด้วยนะ
แลกของแถมตัวนุก
ไม่มีไม่ได้มีอะไร
แต่เราได้ของแถมมาแล้วไงเราเลยไม่ต้องไปแลกแล้ว <laughs> แต่ว่าอย่างอื่นไม่รู้มีไหม
shopping หนึ่งใบต่อหนึ่ง อ๋อนี่ไงแลกใบเสร็จหนึ่ง ไปก็แถมกระเป๋าหมดแล้ว
ไปแลกของแถม รู้เหรอไป ไปเดี๋ยวป้ารออยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะ ไปเหรอ ไป เดี๋ยวเจ๊ลุนไปเลยลูก ไปไหนเอาอะไรอีก
ไปกินอะไรตรงโน้นเหรอ
อะไรนะ
ไอเดียมันจะไปซื้ออะไร
อ๋อไป
ไอเดียไป
โอ้โหคนเยอะมาก เต็มเลย โอ้ ไป
พี่ฝากหน่อยได้ไหมพี่
เรากำลังจะเดินทางกลับโอ้วันนี้เหนื่อยเลยคนเยอะมาก
เหนื่อย
เหนื่อยมากเลย ช็อปคนเยอะมากเลยวันนี้เรามา go wholesale กัน อ่ะไปโอเค